โดน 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 สองทีไล่ตัวนี้ แต่ จะดูป๊อกครับ ติด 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 สาวขึ้นมาก่อน จะดูป๊อกจริงเนี่ย มีตัวหนึ่งที่ตอนขึ้นมาที่ผม เปิดกล้องแล้วมันเงาเงาไม่ยอมจิกไม่รู้ว่าตัวนี้หรือเปล่า ก็ตัวนี้มันก็วนเวียนไปวนเวียนมา อ๋อ หมานตอนค่ำนี่บ่ ตัวใหญ่ๆไปไหนหมด โดนแล้วนะครับ <laughs> ลามไม่รอดชะโดใหญ่ไหม <laughs> อ้าวสายพันธุ์กันละ สายพันธุ์กันอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยว ขึ้นมาก่อนนะ ม้วนสายออกฮะ อี เล็กใหญ่นับหนึ่ง ถึงจะป๊อกแต่ก็เป็นป๊อกหนึ่งแต้มนะฮะ มันหมา ดีนะ เล็กใหญ่นับหนึ่งฮะ หยอกกันทิ่มตาอันตรายนี่ฮะ เอา เล็กใหญ่นับหนึ่ง